ปล่อยไก่ออกหากินจ้ะพี่น้อง ตอนนี้ฝนก็รินพร้อมเด้อจ้ะ บ่ฮู้ว่าจะอยู่ได้ดนหรือเปล่า มื้อวานบ่ได้ปล่อย บ่ได้ปล่อยมาน่าจะ 3 มื้อ 4 มื้อจ้ะพี่น้อง มื้อวานก็ออกอยู่ดอก แม่ทิพย์ไปหาหอยเนาะจ้ะเนาะ ก็กลับมาค่ำๆ ก็แบบว่ามาปล่อยก็บ่มีเวลามาเฝ้าหั้นนะ ก็เลยบ่ได้อยู่ดน บ่ได้อยู่ดน ก็บ่พอใจไก่อะจ้ะ บ่พอใจเพราะเข้าเล้าแหมจ้ะพี่น้อง อยากออกมาอีก มื้อนี้ฝนตกก็บ่งึด ฝนตกบ่งึดจ้ะพี่น้อง เนี่ยออกมาบัดนี้ ออกมาพู้นน่ะ ไปหากินอยู่พู้น ฮอดแต่บ่สนใจเลยเด้มื้อนี้จ้ะพี่น้อง แล้วแม่ทิพย์พาไปเลาะต่อหาเขา ออกมาบ่งึดบ่สนใจนำแม่ทิพย์เลยเด้อมื้อนี้ แต่ว่าก็บ่ฮู้ว่าสิอยู่ดนหรือเปล่า เพราะว่าฝนมันตกรินเด้จ้ะ ตอนเนี้ย ตอนนี้ฝนตกริน เขาก็แบบว่าเขาย่างหนีแม่ทิพย์เลยแหมจ้ะพี่น้อง มึงเขาย่างแบบพุ้น เขาหันหลังให้เซย คล้ายๆ แบบเขาบ่อยากเข้าเล้านะ พุ้นน่ะ ฟ้าวกิน อยากออกมากินสลัดว่าซั่นเถาะ มาหากินหญ้านะ ฝั่งทางเขามันบ่ค่อยมีหญ้ากิน มันออกมาพุ้น ย่างหนีลงไปพุ้น ข้างล่างพุ้นจ้ะพี่น้อง ปกติจะวนแม่ทิพย์เนาะจ้ะเนาะ ปกติจะวนแม่ทิพย์อยู่นำแม่ทิพย์ มื้อนี้บ่อยู่จ้ะ พุ้นน่ะ ย่างหนี ย่างไปก็ ย่างหนีจากแม่ทิพย์ไปเลยแหม พุ้นน่ะ ไปหากินอยู่พุ้น อัดอั้นหลาย อยากออกหลายนะ แล้วบ่ได้ออก มื้อวานพอแม่ทิพย์ปิดเล้า แบบว่าปิดเล้าปุ๊บ ได้ยินแต่เสียงนำก้นว่าซั่นเถาะ ไก่ หญ้ามันกำลังงามนะจ้ะ กำลังขึ้นงามๆ อ่อนๆ นะ พุ้นน่ะ มึงกิน แต่ว่าคือสิอยู่บ่ได้ดนดอก แต่ส่ำนี้แม่ทิพย์ก็เริ่มหนาวแล้ว มึงกินดีๆ ทำท่าไปหรือเปล่า <laughs> แม่ทิพย์ว่าทำท่าไปหรือเปล่า เพราะว่าปกติออกมาจะมาเฝ้าแม่ทิพย์เด้ คันได้เวลาแบบว่าจะกลับเข้าเล้าจั่งซี้ ก็มาเฝ้า ก็แบบว่า อยากให้พาเข้านะ คันเฮาพาเข้าก็คือมีอาหารกินจั่งซี้นะ มีของล่อเข้าจั่งซี้นะ เนี่ย เริ่มจะมาแล้วจ้ะ เริ่มจะมาแล้ว เห็นบ่ ผู้นางเริ่มจะมาแล้ว ว่ามันสิบ่สนใจ แต่ว่าก็เริ่มมาหาแล้วจ้ะพี่น้อง เริ่มมาใกล้แล้ว อากาศมันเย็นแหมจ้ะพี่น้อง แต่ส่ำนี้แม่ทิพย์ก็เริ่มแบบว่า เริ่มสั่นแล้ว เนี่ย แล้วมันไม่ฝนรินหน่อยๆ พร้อมนะ มึงเขากิน กินหญ้า กินใบฟันสิงโต มันเพลินเด้จ้ะพี่น้อง มึงเขา เวลาเขา มึงเขากิน มึงนางมาใกล้กะ มาใกล้ก็จะจ่มแหน่จักหน่อย คุยแหน่จักหน่อย ตัวอื่นบ่คุยเด้จ้ะ ให้มีนางผู้เดียวนั่นแหละ ที่คุยเนาะจ้ะเนาะ ตัวอื่นเขาก็บ่คุย เห็นบ่ เขาก็หากินไปตามเรื่องตามราวของเขาพุ้นน่ะ มันสิมีไก่อีกตัวหนึ่งจ้ะพี่น้อง ที่เป็นแบบว่าไอ้ มึงนางตัวนั้นไปเลาะไอ้กองไม้อีก สิไปเลาะกองไม้อีกล่ะ จอบกองไม้อีกเลยจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ มึงนางกิน นางกินมื้อนี้ มึงขนนางงามๆ เลย ขนนางดำนี่ นี่จ้ะ ไปแล้ว ไปทางพุ้นล่ะ แม่ทิพย์ว่าแม่ทิพย์จะเข้าแล้วล่ะจ้ะ เพราะว่าเริ่มสั่นแล้ว ไปเลาะกอไม้อีกแล้ว ยายนางนั่น นางนั่นไปหม่นกอไม้อีกแล้วจ้ะพี่น้อง หม่นกอไม้ดีดี กอไม้กองนั้น กองไม้กองนั้นหม่นดีคัก ไปก่อนเด้อจ้ะเด้อ คลิปนี้แม่ทิพย์บ๊ายบายจ้า พาเบิ่งน้องไก่คือเก่า พาออกมาย่างแป๊บหนึ่งจ้ะพี่น้อง ก็สิพาเข้าเล้าคือเก่าแหละจ้ะพี่น้อง เพราะว่าอากาศมันเย็นจ้ะ อยู่บ่ได้ดนจ้ะพี่น้อง ไปก่อนจ้า บ๊ายบาย